ช่วยกดลง
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงคะวันนี้มาเปิดตัว
สวัสดีค่ะ
JazzMe เลย
ค่ะ
ครับผม
ค่ะบรรยากาศที่โชว์โชว์อ่ะน้องวีก่อนก็ได้น้องวีก่อน
ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นงานเปิดตัว ONE BANGKOK Presents JazzMe to the Moon นะคะ เป็นคอนเสิร์ตที่รับรองว่าแจ๊สอย่างสนุกสนาน เราจริง
อา
ๆ เราต้องมี The Toy ด้วยอีกคนหนึ่งที่จะมาเป็นศิลปินแบบในในคอนเสิร์ตครั้งนี้ใช่
ครับผม อาอยู่ อยู่ในโชว์อยู่ในโชว์ด้วย
ซึ่งเป็นคอนเสิร์ตที่น่าตื่นเต้นมาก ๆ ค่ะ
เห็นว่าเป็นครั้งแรกด้วยไหมของเราเกี่ยวกับแจ๊ส
วีว่าสำหรับวีอ่ะเป็นครั้งแรกที่วีได้ได้ทำอะไรมาเส้นทางแจ๊สแต่สำหรับพี่ๆเนี่ย เขาก็จะมี
คือถ้าเป็นงานที่ อ่า
แบบ real jazz ขนาดนี้อะเนาะ
เออใช่ขึ้นขึ้น ขึ้นหัวว่าแจ๊สเลยเนี่ย แทบจะไม่เคยเลยครับ ครั้งนี้เป็น
ค่ะ
ใช่ครับใช่
ครั้งแรกเลย
เป็นอะไรที่ใหม่มาก
เป็นใหม่มาก
ใช่
ใช่ แต่ แต่ว่าอย่าง อย่าง อย่างที่ อ่า พี่กบเขาเล่าไว้ คือแจ๊สเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่ามันจะต้องยากนะ แจ๊สในความหมายของพวกเราเนี่ยคือแจ๊สคือเพลงเพราะ
จริง
ใช่
อืม
อ่า เพราะแบบเพราะมาก ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ ทุกเพลงที่จะ ที่จะได้ จะได้ฟังในคอนเสิร์ตก็คือเพลงของพวกเราเนี่ยแหละ จริง ๆ ไม่ได้มีแค่พวกเรานะ มันยังมี
อีกมากมาย
นอกจาก Toys นอกจาก Toys เนี่ยยังมีอีก
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวไปติดตามชมเอา
แล้วแต่ละคนตัดสินใจยังไงในตอนรับอะคะที่แบบพอเขาติดต่อมาว่าเราเออพี่ตูนมาทันทีเลย
ฮะ
ได้ให้ก่อนให้ก่อนให้ก่อนเลย
อ๋อผมเหรอ
อันนี้
ไปไป
อ๋อ
โทรมาบอก
ผมอะครับรู้สึกโชคดีมากครับ ก็คืออย่างที่บอกไปว่ามันหายากครับงานแบบนี้งานแจ๊สนะฮะโดยเฉพาะเลยเออจริง
อืม
ๆ แล้วอยากจะบอกว่าเออในเพลงที่เราฟังกันอยู่ทุกวันเนี่ยครับก็มีความเป็นแจ๊สอยู่แล้วจะมากจะน้อยนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่
ค่ะ
แต่ในงานเนี่ยครับจะทำให้คุณได้รู้จักความเป็นแจ๊สมากขึ้น อะไรเงี้ยครับซึ่งซึ่งผมก็ยินดีจะร่วมมันอยู่แล้วนะครับ พอเป็นแจ๊สเป็นอะไรที่ผมชอบผมรักอยู่แล้ว
อย่างอย่างคนไทยยังมีติดครับว่าแจ๊สฟังยากหรือเปล่าที่เรา
ว่าแจ๊สเราฟังแล้วเคลิ้มเคลิ้มง่วงหลับอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออมันแบบว่าจะแบบเข้าถึง
เฮ้ยแจ๊สมันมีหลายแบบ
อันนั้นกินยานอนหลับหรือเปล่า
โอ้ มีเยอะมาก
แจ๊สมันมีหลายแบบคืออย่างที่บอกคือหลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ยทำไมแจ๊สมันดูไกลตัวจัง
มีเยอะใช่
ซึ่งวีมองว่าดนตรีก็คือดนตรี มันแค่แบบมาคิดว่าฟังเพลงเพราะมาสนุกมาจอยแจ๊สมันไม่ได้แบบมีแค่เพลงกล่อมกล่อมหลับเนาะมันมีความฉูดฉาดอะไรหลายอย่างมาก
ใช่ครับ ใช่
ซึ่งไม่อยากให้มองว่าเฮ้ยมันเป็นเพลงแจ๊สเราจะไม่ get ลองมองว่ามันเป็นเพลงเพราะๆเพลงเป็นดนตรีแล้วมาสนุกด้วยกันอ่ะ มันก็แค่เหมือนเป็นของเขาเรียกอะไรห่อของขวัญเปลี่ยนกระดาษเป็นเปลี่ยนสีกระดาษห่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา ใช่ๆ ๆ
ผมว่าผมว่าแจ๊สมันเหมือนห้างเปิดใหม่ครับ
ใช่
แค่มันอยู่ไกล
เฮ้ย
อ้าวมันอยู่ไกลแต่ถ้ามันดี ถ้ามันดีก็มา
อาใช่
ใช่แต่แต่แต่งานนี้อยู่กลางเมือง
เออ เออ งานนี้อยู่กลางเมืองด้วย
เออใช่ค่ะ
นั่นแหละครับ อยากจะบอกพ่อแม่พี่น้องครับว่าจริง ๆ แล้ว มันเป็นสิ่งใหม่ก็จริง แต่เราสามารถจะเข้าถึงมันได้
แต่
แค่
ใช่
ใช่ครับ
คุณลองมาสัมผัสสัมผัสประสบการณ์ร่วมกันครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ครับ อ่ามันเป็นดนอ่ามันเป็นดนตรีมันมีหลายเลเวลอะแจ๊สอะอ่าอ่าอย่างบางบางเลเวลก็จะแบบจากที่เครียดมาก็ผ่อนคลายอะไรเงี้ยแต่บาง
อืม
อืม
เลเวลก็จะจากผ่อนคลายก็จะเครียดได้ แต่ของเราเนี่ยจะอยู่ในเลเวลที่แบบผ่อนคลายแน่นอนสนุกสนานไปกับมันได้แน่นอน
คนเล่นน่ะ คนเล่นน่ะจะเครียดพี่เอาจริงๆแจ๊สคนเล่นเครียดครับ
อ่าคนเล่นจะเครียดนิดนึง
แต่คนฟังจะผ่อนคลายครับผม
ใช่แต่เจตนาของเหล่านักดนตรีแจ๊สทุกคนอ่ะอ่าคือเขาต้องการให้ให้มันเป็น music ที่เข้าไปทำงานกับจิตใจพวกคุณอ่ะ
อืมถูกต้อง
มันจะต้องเกิดอะไรขึ้น คุณจะต้องได้อารมณ์อะไรสักอย่างกลับบ้านไปแน่นอนครับ
ต้องเคลือบทอง
รับรองว่าสนุกแน่นอน
ต้องเคลือบทองมาเลย
อ๋อแน่นอนค่ะงานนี้ เคลือบทองแน่นอนเคลือบเพชรเคลือบทุกอย่างค่ะ
เอออ่ะแต่ละคนฝากหน่อยครับคอนเสิร์ตดีๆแบบนี้ฮะ
เอาฝากขายพวกขายบัตรอะไรเงี้ย
เชิญชวนหน่อยจ้ะ
ค่ะ ก็อยากเชิญชวนทุกคนเออใช่
ปีคนแรก
สะดุ้งเลยเมื่อกี้
เดี๋ยว ไม่ได้
ดี
ก็ค่ะก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะ
เสาหลัก
มางาน ONE BANGKOK Presents JazzMe to the Moon Concert นะคะ งานจัดในวันที่ 19 กรกฎาคมกรกฎาคมนี้นะคะ สามารถซื้อบัตรได้ที่แอปพลิเคชัน The Concert นะคะ หรือมาซื้อ เอ๊ะ วันนี้แต่ว่า
พนักงาน
ไม่เป็นไรซื้อซื้อ
หน้างานก็ซื้อได้ใช่ไหม
ใช่แล้วบางคนมีไลฟ์สดหนูบอกได้เลย
อ๋อโอเค แต่ว่าไปไปกดซื้อในแอปได้เลยใช่ค่ะ
อ่า ครับผม
ค่ะก็เดี๋ยวไปเจอกันวันที่
เจอกันวันที่ 19
สิบเก้าครับ วันที่สิบเก้ากรกฎาคมครับผม
อ่ะพี่การโปรยอีกทีหนึ่ง
ครับผม <laughs> ก็อยากให้มากันเยอะๆนะครับแจ๊สมันแจ๊สมันอยู่ใกล้ตัวกับที่พวกคุณพวกคุณคิดอะว่ามันจะต้องแบบอย่างแม้แม้กระทั่งงงานของพวกเราเองก็มีมีแจ๊สอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาขยายความแล้วก็มารู้จักกันให้มากขึ้นในคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับ
ครับ
Jazz Me to the Moon Concert นะครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวค่ะ insert
ได้ค่ะ ทุกคนเก่งมาก
ฉลากขายทันเนาะ
ฮะ
ขายขายทันอยู่
ทานทานครับทาน
กี่วันขาย
อีกเดือนหนึ่งก็น่าจะพอดีวันงานครับ พอดีเลย วิ่งไม่ได้ยังยังไม่แน่ใจต้องรอดูครับ รอดูว่าเป็นยังไง